ส่วนที่จังหวัดพังงานะครับศูนย์คุณธรรมจัดอบรมนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ภาคใต้นะครับส่งเสริมเครือข่ายทางสังคมต่อต้านการทุจริตครับ ที่โรงแรมภูงาอำเภอเมืองพังงาครับนางสาวนิรชาบัณฑิตชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายทางสังคมต่อต้านการทุจริตโดยมิติทางวัฒนธรรมและมิติด้านสังคมกลุ่มภาคใต้โดยมีผู้แทน3ศาสนาวัฒนธรรมจังหวัดพังงาภูเก็ตระนองชุมพรกระบี่ส่วนงานราชการองค์กรเครือข่ายทางสังคมสื่อมวลชนเข้าร่วมซึ่งมีการบรรยายพิเศษเรื่องของ Moral Fight Corruption คุณธรรมกับการป้องกันการทุจริตในสังคมไทยครับ
นางสาวสุขุมานมลิวันหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมคุณธรรมเครือข่ายทางสังคมศูนย์คุณธรรมกล่าวว่าสืบเนื่องจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินงานตามมติคณะรัฐมนตรีในแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 6 โดยมีเป้าหมายเพื่อให้คนไทยมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้นมุ่งสู่สังคมคุณธรรมที่คนไทยอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามและประเทศไทยปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ